สะท้อนสังคม สะท้อนมันก็หลาย ๆ อย่างนะ สะท้อนเกี่ยวกับ ปรัชญาความคิดการดำรงชีวิตของคนปัจจุบัน ซึ่งว่าแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น แล้วก็ซึ่ง คือทั้งหมดแล้วที่ทำไปทุกสิ่งเนี่ย มันก็หมายถึงไม่มีอะไรแล้วตอนหลังไม่มีอะไร ก็เราทำกับธรรมชาติแบบไหน ธรรมชาติก็จะกลับมากับเรา เหมือนกับว่าอย่างซีนสุดท้ายที่ใกล้ๆซีนสุดท้ายที่แบบคล้ายๆกับน้ำท่วมใช่ไหมเป็นสื่อเกี่ยวกับว่าน้ำท่วมหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ให้แง่คิดว่าโอเค ถ้าเราดีกับธรรมชาติ ธรรมชาติเขาก็จะดีกับเรา แต่ถ้าเราไม่รักษาไม่อะไร ธรรมชาติก็อาจจะมีการลงโทษ มันเป็น balance ของโลกอะไรเงี้ยใช่ไหมที่เข้าใจว่านะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปตัดต่อเอาละกัน
I really love the piece mostly, but also I thought it was crazy because it borrowed from so many places. I saw everything from like Kanye West to like classical music to, and that all that borrowing is just really beautiful. And that's more than anything. It's like a real global theater, and that's what's really hot about it. Amongst any, it's like global, but it's also specific. I don't know how to really describe it, but it's hotness.
It was so exciting and exuberant and energetic and fun and disturbing and sad and emotional and just like the precision and the beauty and the strength and the courage. It was great. It was so great. Very inspired.
What did you make of the black and white photo?
Well, I thought it was an amazing performance. The energy and the physicality of the performers was extraordinary, and the creativity, all the different scenes, all the different effects that were done was just, I think, amazing and thoroughly compelling and enthralling. I think it gave the audience lots of things to think about and to consider and to reflect on. It was a wonderful performance.
Another one of her. That's okay. Okay, I went to see your show that
That's right, that's right. You came to New I remember.
Just so you can
Yeah,
look at our faces.
Thank you. We try. I remember.
เออก็ตีความคล้ายๆกันนะในความรู้สึก แต่เรา นี่ไม่ได้ตอบคำถามคนถามเลย <laughs> แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าทั้งโชว์ทั้งเรื่องราวทั้งหมด มันก็คืออากาศที่คนไทยสูดแล้วก็แบบเป็นกันไปอยู่ในประเทศ มีทั้งดี มีทั้งไม่ดี มีทั้งบางทีรู้สึกว่าอย่างตอนนี้ฉายภาพ14ตุลาฝรั่งก็คงไม่ get อยู่แล้วแต่เราคนไทยเรารู้เรื่องราวมาแล้วเราตีไปว่ามันบางครั้งมันเกิดเรื่องที่แบบซีเรียสมากๆ จนประเทศเกือบจะแย่แล้ว แล้วสักพักมันก็มีอะไรก็ไม่รู้มาเปลี่ยน ให้มันแปรสภาพเหมือนมีเรื่องใหม่ คนไทยลืมง่ายเปลี่ยนเป็นเรื่องใหม่เข้ามาแล้วก็มากลืนเราใหม่ มาให้เราคิดไปเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็มา entertain เราอยู่ดีเราก็ลืมไปละแล้วก็ไปเป็นแบบใหม่ แล้วก็วนวนวนออกไป คือในความรู้สึกเราจนถึงตอนนี้เรายืนอยู่ที่นี่เรามองกลับไปที่เมืองไทย บางครั้งมีความรู้สึกว่าประเทศไทยก็โชคดีตรงที่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นหลาย ๆ ครั้งเลย แต่ก็ผ่านมาได้รอดมาได้ทุกครั้ง มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราปรับตัวได้หรือเป็นเพราะว่า character คนไทยเป็นอย่างนี้ก็ได้มั้งที่ชาติอื่นเขาไม่มี
But the fact that it was, I mean, it was, like I said, it was deep, it was meaningful, it was like that so much message was communicated with so few words, I thought was really amazing. But that it could be so much fun, like while it was being serious, but that it could also be so much fun. Really was great. So, thank you. Thank you. <laughs> All right. <laughs> So you guys must be tired. Yeah.
นี่รู้สึกไงบ้างครับ
วันนี้สนุกมากครับ
ทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่รู้สึกว่ามันมาก เออใช่ไม่ค่อยเหนื่อยด้วยเป็นความมันแบบ สนุกอะ
เริ่มสนุกตั้งแต่ตอนไหนครับ
เปล่าเราแค่
ตั้งแต่ตอนไหนเหรอจริง ๆ ฉากแรก ๆ ตั้งแต่พี่เงเปิดเพลงผิดก็สนุกมากเหมือนกัน
สนุกมาก สนุกมาก
อธิบายได้ไหมครับว่าทำไม
ๆ มันมีอะไรที่แบบไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอะไรยังไง ตื่นเต้นตั้งแต่แบบ มันเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าที่นี่คือนิวยอร์กนะ เออจริงๆจะชินกับการที่มีคนดูฝรั่งแต่แบบ ที่นี่ไม่ใช่เมืองไทยอ่ะเออตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมาก แล้วก็มีซาวผิดตั้งแต่แรกๆก็เลยแบบเอ๊ะจะเป็นยังไงอ่ะ เออ ก็เลยรู้ว่าแบบนักแสดงวันนี้อยู่ด้วยกันจริงๆเพราะว่าพอผิดแล้วทุกคนก็แบบแก้ปัญหาไปด้วยกันอะไรเงี้ยประทับใจ
เป็นไงครับรอบนี้
ดีนะดีนักแสดงดีนักแสดง energy เยอะมาก แล้วยังรู้สึกว่า คนต่างชาติจะเข้าใจ บริบทไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าเขา enjoy นะก็สนุกสนุกเราสนุก เราสนุก
ครั้งสุดท้ายพี่จะดูรอบไหนครับ
ซ้อมใหญ่ที่กรุงเทพ
งานที่กรุงเทพไม่ได้ดูสักรอบเลยเหรอครับ
ก็ฉันขายบัตรอ่ะฉันขยโยกไปไม่ได้ดิ กว่าคนดูจะมากว่าจะได้เข้าโรงละครก็ได้ดูท้ายๆไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบสักที เศร้าเนาะ
รอบนี้เป็นไง
ดีดีดี ดีกระชับได้อีกนิดหนึ่งแต่ดี
เหนื่อย เหนื่อยลุ้น
ยังไม่
ลุ้นแบบจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายก็มาเกิดขึ้นกับผมเอง คือ ไปทำให้พันซาวผิดคิว แทนที่จะโฟกัสที่นักแสดงกลายไปว่ากลายมา tension ที่ตัวเองแทนแต่ก็ทุกคนชอบครับ happy มากเลย
แล้วได้ดูแบบเต็มที่ไหม
ยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะ
ยังไม่ได้ดู
ต้องบอกว่าเป็นปีที่13
ก็คิดว่าทุกคนเต็มที่นะเรารู้สึกว่าทุกคนแบบ happy แล้วก็เต็มที่อาจจะเป็น แรงฮึดด้วยจากผู้ชมผมเชื่อว่าทุกคนก็ตื่นเต้นอยู่ เป็นโชว์ที่ดีครับวันนี้ โอเค congratulations everybody ทุกคนไม่มีใคร hurt ไม่มีใครเจ็บ
ไม่มี ติดบ้าน
เก็บไปกินพิซซ่าพิซซ่าที่เหลือไว้ช่วยกินหน่อย
ให้ทุกคน relax
ขอบคุณจ้า relax ไง ไกลเฮ้ยเห็นไหมซาวอย่างนี้ดีใช่ไหม
หล่อมาก